สวัสดีค่ะเราป้าอ้อมซักอบรีดนะคะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะพี่อ้อมก็จะมาแนะนำ2ลักษณะเด่นในการเลือกซื้อเตารีดแห้ง ลักษณะแรกนะคะก็คือให้เลือกที่มีน้ำหนักเยอะๆนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะก็จะหนักประมาณ1กิโลนะคะ ข้อดีของเตารีดที่มีน้ำหนักเยอะนะคะ ก็จะช่วยทุ่นแรงของเราได้นะคะ ก็คือเราไม่ต้องออกแรงกดขณะรีดนะคะ และจะช่วยให้ผ้าเรียบง่ายด้วยนะคะ ลักษณะที่2นะคะก็คือหน้าเตารีดนะคะ ให้เลือกซื้อที่หน้าเตารีดเคลือบเทฟลอนนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของเทฟลอนนี้นะคะ ก็จะช่วยให้การรีดลื่นนะคะ และป้องกันผ้าไหม้ได้ด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ วิธีการปรับระดับความร้อนก็จะช่วยให้การรีดผ้า ง่ายด้วยนะคะ ก็ให้คุณผู้ชมเลือกระดับความร้อนให้เหมาะกับชนิดของผ้านะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ที่ตัวเตารีดนะคะ ให้เลือก4ระดับนะคะ ตั้งแต่ระดับ A ถึง D นะคะ ระดับ A นี้นะคะก็จะเป็นระดับความร้อนต่ำสุดนะคะ ให้รีดกับผ้าที่มีเนื้อผ้าบางนะคะ และระดับ D นะคะก็จะเป็นระดับความร้อนสูงสุดนะคะ ก็เหมาะสำหรับผ้าหนาอย่างเช่นกางเกงยีนหรือว่าผ้าฝ้ายนะคะสำหรับ2ลักษณะในการเลือกซื้อเตารีดแห้งนี้คุณผู้ชมก็อย่าลืมลองนำไปใช้ดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอให้คุณพระคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวดสวด